โอเคครับ ก็มี FC มาหานะครับ จากนวมินทร์นะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันเป็นน้องนู่นครับ
เป็นปีแล้ว
น่าจะโอ้เป็น10 ปีนู่น
50
หลายมาก
100 ปี 100 ปี
นานมาก 100 ปีค่ะคงจะอยู่ไหม
ล้านปี
คงไม่อยู่ถึงขนาดนั้น เวฟ110อีกแล้วนะครับ ดูครับน้อง
ดูเสียงท่อเขาดิอย่างนุ่มอ่ะ
ๆรถวิ่งงานนะ
เริ่มเสียงท่อเขาอย่างนุ่มอ่ะเหมือนท่อเดิม
ก็ของแท้เนาะเขาหมกดู ท่อนะโอ้มึงนี่เนาะ มันจะออกสื่อได้ไหมเนี่ย หมกนะครับน้องๆ
เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยนะพี่ว่ามันดัง
ในขอฟังเสียงหน่อยอารมณ์เข้าเกียร์ว่างไหมล่ะ แคมแล้วครับหนึ่งต้องมีแคมแหละ เบิร์นนิดเดียว คนผ่าท่อ
เอาแบบนี้ไป
เออแบบนี้
ทำได้นะ
โอเคครับ
แบบนี้
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกัน
อารมณ์แบบนี้
นานแล้ว
10 กว่าปีนะตอนนั้นยังแว้นๆอยู่นะ
ล่ามมันบอกให้หลงผ่าแบบนี้ผ่านุ่ม
ก่อนยังเป็นเด็กเดินใช่ไหมนี่เป็นไงเดี๋ยวนี้
เออผ่านไง
เดินส่งของนะครับโอเคครับ ก็คิดถึงน้องเขาอยู่นะไม่น่าเชื่อครับเจอกันในช่องนะเขาดูคลิปโกในนะโกในเลสซิ่งใช่ป่ะ
ใช่
แล้วชอบเป็นแฟนสายชิวอยู่ใช่ป่ะหนึ่งนะครับ FC เลยสายชิวนะ FC ช่องช่างต้อมนอกกระแสนะไปเถอะ ไปเถอะนะจะไปลงล้ออีกแล้ว วันๆทำงานไว้เนี่ย เอาตังค์ที่ไหนมานี่วะมาลงล้อ มันเหลืออะไร เหลือก็เอามาให้พี่นี่ โอเค ขอบคุณมากน้องสวัสดีมาเอาสติกเกอร์นะของพี่ยังไม่ได้ทำนะทำแล้วมันไม่สวยมันห่วย
ได้ได้แวะมาใหม่
ก็เลย ได้เดี๋ยวพี่จะไอ้นั่นค่อยทำสติกเกอร์ใหม่เดี๋ยวพี่ให้ ทำสวยๆมันขี้เหร่ เบาหวานเปียกนะเหมือนตัวจริงเลยนะกวนตีนนะถ้าอยู่นวมินทร์น่าจะได้โดนนะ
โอเค
โดนส้นเขาก่อนแล้วนะ ใส่เทวินด้วยนะมัน จะได้ไปไหมเนี่ย
มีเงินซื้อ ข้าวกิน
ไปเถอะนะ
เงินเยอะข้าวกิน
อยู่ดีไม่ได้นะต้องเขาไง โอเคครับ
มีด้วยนี่ ครับ
เน เบาหวานเปียกนะเหมือนตัวจริงเลยนะกวนตีนนะถ้าอยู่นวมินทร์น่าจะได้โดนนะ
โอเค
โดนส้นเขาก่อนแล้วนะ ใส่เทวินด้วยนะมัน จะได้ไปไหมเนี่ย
มีเงินซื้อ ข้าวกิน
ไปเถอะนะ
เงินเยอะข้าวกิน
อยู่ดีไม่ได้นะต้องแต่งเนี่ยไอ้ละ เดี๋ยวจะมารีวิวรถอารมณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆ โอ้ยมึงเนี่ยอาการหนักเนาะ
ไม่ครับ เผาบ้านเลยแบบไป
มันอยู่พี่มัน เดี๋ยวเขาด่าเล่นนะดูมันยกหน้าก็ลืมนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
นี่
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไม่สุดนะครับ ขอไล่สเตอร์ใหม่หน่อยนะครับ ทีนี้14 33ครับ ถ้าใคร รู้ว่าสเตอร์เบอร์ไหน เวฟ110อ่ะ ไล่ได้ครับคอมเมนต์มาด้วยครับใช้เบอร์ไหนดีครับ พี่กันลองทดสอบอยู่นะครับ รถเดิมเปลี่ยนแคมนะ ดู อันนี้15ครับ15 34นะ โอ้ใกล้ไปนะ ตะกล้องวันนี้เอาลงนะครับทุกคนโดดงานหมดเลยอ่ะ110นะ โอเคโอ้โหนอนถ่ายเลยนะ ทุ่มเทครับอารมณ์บทธรรมดานะ เอาจะไม่รอด
ใส่เข็มแล้วเป็นยังไงบ้าง
วิ่งเดี๋ยว
เอาพี่
ยังคันนั้นยังไม่ได้ใส่ คันนี้นี่เจ้าของรถ
เอาคนในเจ้าของรถเนี่ย
ใช่
อันนี้โดนใส่เข็มใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง
เกียร์สี่รอบตก ใช้เกียร์สามแทนเกียร์สี่นะ
เฮ้ยมีแสงได้ปะ
เกียร์ 3ถึง100 ไหม
115
มีแสงได้ปะ
ก็โอเค
115
ก็จะให้ขึ้นเกียร์สี่แม่งต้อง
ลงไม่ตัดก่อนเหรอ
ตามสมัยทันไหมเนี่ย115
มาตัด115ไง
โอ้ยแต่งตัวไม่หล่อเลยวันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจนะเอาแบบ
พอสับเกียร์สี่ปุ๊บแม่งวูบลง
เพียวๆเลยครับ น้องๆนี่แหละทำงานเนาะ
ต้องค่อยๆบิดอ่ะถ้าแบบสับเกียร์สี่แล้วอ่ะ
ถ่ายจากการทำงานของเรานะ แต่กล้องไม่มาก เอาทุกจุดนะ กระทั่งการยิงน็อตนะ ไม่ใช่ขาดนะ ขับรถเป็นแล้วเหรอขนมช็อกโกแลต โอ้โหเดี๋ยวบอกว่าเป็นรอย นี่จะเป็นรอยหนักเลยสีน้ำมัน ทำไมเป็นการเสียนาฬิกาเดี๋ยวจะยิงล้อให้ออกแล้วนะครับ
แมวแมวแมว
ตอนนี้ต้องใส่เอฟเฟกต์นะ โอ้ยอีกแล้วเบาหวานเสียงนะ FC มาหาวันนี้ ทำยิงหน้าแต่ FC นะ
มั่ว
ได้อยู่
ไปหลงไปเอารถกัน
FC ระดับหัวจ่ายเลยนะเว้ยสมัยก่อน เดี๋ยวเขากลับตัวแล้วเว้ย
เดี๋ยวก็ขมำหรอก
บอกเหมือนกันเลยไอ้ตัวจริงกับชีวิต จริงกับตัวเนี่ย
เอาต้องสูบลมให้เขาหนึ่ง
รู้อีกว่าเขาสูบลมรู้หรือเปล่า รู้ได้ไง มึงแสนรู้มากเลยเนาะ โอ้ยไอ้ตัวอ้นเลยต่อไปเรียกมันตัวอ้นนะ
เอ้ยไม่ใช่บักขีกระป๋อม
มันก็ปลอมเลยตัวอ้นตัวอ้นจะชัด เอาแล้วหลงอยู่ไม่ได้นะ ล้อเดิมอยู่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เห็นเด็กแต่งเอาบ้างนะเอาอีกแล้ว โอ้ย
รู้สึกว่าจะพูดมากมากจังเลยนะครับ
ล้อแดงเลย เอา
เอ้า
ผิดอีกไม่พูดมากให้ทำเขาจะทำช่องได้เจ็บ คุยเป็นใบ้ได้ไงท่านผู้ชมเขาจะ ฟังออกเหรอโอ้เสียงพัดลมดัง แรงนะ
นี่คันนี้ก็
ถ่ายเรียวๆเลย
อิสระเลอเกิด
ของชาว อาทิตย์อุทัย ปิดพัดลมเลยนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนะ
เปลี่ยนแคมให้มันเบาลง
2-3 วันแล้วนี่เบื่อแล้ว เล่นแต่เวฟ110นะ เอ็กบูเอ็กแม็กไม่มาสักทีนะ
โอ้นั่นรถใครครับเห็นแต่ล้อก็เกิดแล้วนี่
รถอหลงนะ แต่กล้องแบ่งเป็นอหลงบ้างนะครับมัวซั่วหมดครับช่วงนี้ถ่ายใครว่างก็ถ่ายนะครับ
ไปถ่ายทุกวันก็ไม่ต้องถ่าย
มันนั่ง บัวเปียก เป็นแอดเด้งอีกนะ มีแต่เช็ดอย่างเดียวเลย
สักเสาเปล่ะ
เมื่อไหร่จะเปียกสาวนึง
สักเสาอ่ะต่อให้สองเสา
เฮ้ยเอาชุดตัดใหม่เลยมั้งไอ้บัวเปียก
ลองว่า
เฮ้ยลองแคมเลยเนี่ย
เอออยากลองอยู่เนี่ย
รถเดิมกับแคมเนาะโอ้ถ้าแพ้ รถเดิมทำไงเนี่ย
เมื่อวานก่อนแพ้ เด็กเว้นอ่ะ23อ่ะ
เหรอ
ผมนั่งขับคนเดียวด้วยนะ ไอ้เหี้ยรถไปทำเหี้ยโคตรแรงเลย
แรงไหม110อ่ะ
110ไม่ได้แซงผมใช่
เหรอ
น่าจะ104ได้อยู่มั้งนั้นน่ะ
แดนไป
23อ่ะ
แดนอาทิตย์อุทัยแล้ว
เกียร์สองเกียร์สามนะ
แล้วชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่อฮิโตมิเลยอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อผมเลยเหรอชื่อโทระไงพี่
ฮะ
โทระไง
โทระจำไม่ได้ไงอู้ใครจะจำ
ฮะ
หน้าแทบจะทุกวัน
โทระ
ธุระ
เขาเป็น
ธุระ
ชาวอาทิตย์ไทยเขาก็เล่นให้หรอก
อ๋อ
เดี๋ยวเล่นโดนเล่นแรดแดดไป
เราได้ยินไหมเขาพูดอะไรปะ ถั่วละ
ธุระรีโนธุระ
ม่วง
โทระ
หนูได้ยินว่าถั่วละ
โอ้นี่เนาะเดี๋ยว ก็โดนเขาเล่นให้หรอก
เดี๋ยวก็โดนแบน
เดี๋ยวก็โดนแบน เบาหวานเปียกเลย
เดี๋ยวช่องอาต้อมโดนแบนแน่วันนี้
โดนแบนเรื่องอะไร ไม่ได้แต่งรถ
ไปถ่ายคนทำอะไรหลังหมู่บ้านก็ไม่รู้
เพิ่มสมรรถนะทางรถนะไม่ใช่ทางเพศนะ
นี่
บำรุง
บำรุงรักษาครับ
วิธีการขันน็อตที่ถูกต้อง
ไปขันบ้าอะไรหัวฉีด
ว่ามึงเอาอะไรมาใส่ ไอ้นี่
รู้พอหลงไหมลูก พอหลง
เดี๋ยวผมหาหัวฉีดก่อนเดี๋ยว
แล้วหลงเรียกนะทางเพศนะ ทางแพ้แล้วหลง
เป็นหน้าทางแพ้นะ
ทางตูดแพ้
ทีเดียวดีกว่า ไม่ให้หรอก ค่าควานนี่แพงอะผมตรง
ค่าควานแพง ก็ได้ ควานก็500-600อ่ะ ซื้อเสื้อกัน400กว่าบาทอ่ะ
ลูกก็ 300
พร้อมลูกเลย
ใช่ป่ะ300กว่าบาทป่ะผมเคยซื้อรอบนึง
ทางเพศ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออว่ามวนแต่ว่า
เออ
เนี่ย
แล้วค่อยไปต่อเครื่องเสียงรถให้เขากัน
โอเคนะ
ไปทะเลเอาอย่างไหม
เอาดอสิไปขึ้นนี่เลยบอก
ไปพื้น
ไปมืออื่นติอ๋อได้ไอเอ็นเอาน้ำทะเลมาฝากเลยนะ
เอาฉันเลยป่ะ
เอาอีหลีล่ะ ซ้ายก็ได้น้ำทะเลก็ได้
จัดให้
บอกโอ้ยแต่เงินหลายก็ซื้อกุ้งซื้อหอยมาฝากเลยนะ
โอเค
จัดไป
โอเคแล้วไปกัน
โอเค
Thousand years later.
นี่ยังล่ะ
น้ำทะเล
เอาโอ้ยว่าเล่นเอาไม่ดีบ่ล่ะนี่ แม่นบ่ล่ะนี่
เยอะซิเบิ้งรถ
บ้าเต็ม
เนี่ย
หาเอ้ยว่าน้ำ
ไปทะเลเอาอย่างไหม
เอาดอสิไปขึ้นนี่เลยบอก
ไปพื้น
ไปมืออื่นติอ๋อได้ไอเอ็นเอาน้ำทะเลมาฝากเลยนะ เอา ว่าเล่นแค่นี้ดีเรือลงโอ้ตายดูครับน้องๆน้ำทะเลนะโอ้เอามาเขาไม่จับเหรอเขาไม่จับว่าวลากกันน้ำทะเลมา
ลักน้ำทะเล
โอ้ตาย ไอ้ดินดูน้องๆดูตาย
นี่กองเอาแบบนี่
ขยันเรามาเนาะ
กองเอาแบบที่มันไม่มีฝุ่นเลยนะ
โอ้ตายแล้ว
หาจอมเชียน
โอ้ยเป็น acting นะครับท่านผู้ชมน้ำทะเลจริงๆพูดเล่นเอามาทำไมโอ้ยเอากุ้งเอา
น้ำทะเล น้ำทะเลจาก
หอยเอาอะไรมาฝากไว้ว่าแล้วน้ำทะเลมาโอ้คิดได้เนาะ
ดีไม่ตักทรายอยู่ข้างใน
โอ้ยบอกว่าเอาทรายมาด้วยดีไม่โปรยทรายให้ด้วยนะเอออย่างนี้ก็มีนะคนเรานะ
เจ้ามาอยู่แต่กระบะใส่ไม่พอ
พูดเล่นเอาอีหลีมาทำอีหลีมาโอ้เลิกจะเอาไปใส่อะไรดิปลาทะเลก็ไม่มี ตายแล้ว
เอาไว้ถ้าใส่แค่น้ำปลา
โอ้แช่น้ำปลาไปปรุงเป็นเกลืออีก
เออ จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำปลานะ
โอ้ ตาย
อันนี้มันเค็มเกลือ
ผมเคยเห็นแต่เขาพูดกันคำพังเพยนะเอาน้ำทะเลมาฝากบ้างนะเอามาอีหลี จริงๆนั่นดู
ได้
นั่นเขาก็ได้แคร์ดิดู เอาละ จ้องไปที่อารมณ์โอ้ย character เขา
ลาคอ
เขาไม่ได้บ้ากันนะครับแต่เขาบองน้ำทะเลมาฝากจริงนะ ตายแล้วคุณคิดว่าไงเบาหวานเปียก เกินนะโอ้ยคิดได้เนาะ คิดได้ไงวะ เป็นไงเบาหวานเปียก มึงว่าบ่ไปแล้วสมองอาหลง นะ
ของฝากจากแดนไกล
โอ้น้ำทะเลนะ
จังหวัด ชลบุรี
โอ้
อาหลง
เขาพอจับเอา
อาหลง
น้ำทะเลเขามา
เขาเรียกว่า หาดเหี่ยววะ
จอมเทียน
หาดจอมเทียน
จะไปกับไผ่อ่ะ
ไปกับครอบครัว
เพื่อน้ำทะเลมาฝากนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว
เอามาเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆ
แค่นี้นะเป็นคอนเทนต์ โอ้ตาย
น้องๆ
โอ้ ว่างเนาะอารมณ์ใช่ไหมเบาหวานเปียก
นะ
แค่นี้ละเอาละ พอเถอะนะไปนะ
อู้มันหมดแล้วตัง
โอเคน้ำทะเลมาจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้กระดกเบียร์เฉยเอาบางทีก็มีเนาะแทนที่จะได้กินกุ้งกินกั้งนะน้ำทะเล คิดได้เนาะคนเขาเอา
โยโนโซ้กิสกดิด
โอ นั่นแอคติ้งเขา
สกดิด ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะลังไว้ไม่ไหว
ไปก่อนละไปแล้วโอ้ยไปสละ โอ้บ๊ายบาย